สวัสดีค่ะ
เจริญครับ พอดีวันนี้จะมาถามถามอีกครับหนึ่งนะครับ คือ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมทานข้าวนะทานข้าวทานทานแป้งเข้าไปมันจะมีอาการปวดตามตัว ถ้าไม่ทานแป้งเรา ไม่แข็งแรงแต่ว่าเราทานแป้งเข้าไปเราจะปวดตามตัว ปวดตามข้อและมีตุ่มน้ำเหลืองออกมาครับ ปวดศีรษะปวดศีรษะอันด้านหลังนะครับจะมีอาการบ้าหมุนแบบออมเวียนหัว ก็ปวดตามข้อปวดตามกำซีนกดปวดตามเส้นเอ็นและก็ตามนิ้วครับแต่ไม่ไม่ปวดมากครับ คือรู้สึกคือเราเวลาเขาทานข้าวเข้าไป ไม่ใช่ เออจะจะใช้ข้าวข้าวขาวข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าข้าวกล้อง ก็เหมือนกันครับทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเราทานแป้งเข้าไปเราจะมีอาการปวดและมีอา คือ ร่างกายเราจะมีอาการเกร็งแบบเอ่อถ้าเราทานแป้งเยอะเราจะมีอาการแบบกล้ามเนื้อมันจะเข่งนะครับเข่งแล้วเราจะมีอาการปวดครับ
ถามคุณตู่นะคะว่าข้าวที่ใช้เป็นข้าวอะไรคะ
ข้าวข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
แล้วยาเก้าเม็ดที่พี่น้องได้แนะนำไปที่คุณตู่เคยเข้ามาถามค่ะได้ทำอะไรบ้างคะ
ก็ทำ ทำข้อข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ข้อที่สามแล้วก็ ข้อที่ ข้อที่หกครับ
ตั้งแต่ทำมารู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นบ้างไหมคะ
ก็มีช่วงหนึ่งไม่ได้ทำอ่ะช่วงนั้นยุ่งยุ่งไม่ไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่ได้ทำเลย ช่วงนี้กลับมาทำใหม่ครับ
ค่ะแล้วสำคัญที่สุดก็คือยาเม็ดที่แปดธรรมะเป็นไงบ้างคะตัวนี้ใช้บ้างไหมคะ
ไม่ค่อยได้ใช้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องช่วยตอบนะคะพี่น้องท่านใดสะดวกที่จะตอบคำถามคุณตู่เชิญค่ะ
เริ่มทำค่ะคุณตู่
เลยทำครับ
ค่ะพี่ปุ้มนะคะ คุณตู่บอกว่าทานข้าวแล้วปวดเหรอคะปวดยังไงคะ
ครับ คือคือ คือเวลาเขาทานแป้งเนาะไม่ใช่จะใช้ข้าวกับแป้งแป้งอะไรก็ตามเนี่ยเวลาเขาทานเข้าไปเราจะรู้สึก <laughs> อาการมันการเริ่มขึ้นครับ คือเราจะมี
ยกตัวอย่าง เออยกตัวอย่างแป้งได้ไหม
คือข้าว
เดี๋ยวให้พี่แหม่ม
ครับข้าวเจ้าขาวและก็ผมก็เปลี่ยนมาทานข้าวข้าวไรซ์ไรซ์เบอร์รี่เป็นเป็นเป็นข้าวที่นำเข้าจากไทยครับเป็นพันธุ์ข้าวจากไทยที่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ผมก็ซื้อมาซื้อมามาลองทานดูว่าอ๋อเขาเขาบอกว่าทานอันนี้มันสามารถต้านการอักเสบได้ผมก็ซื้อมาทานแต่พอเราทานไปทานไปแล้วก็รู้สึกว่าเรา ร่างกายเราเราไม่ตอบสนองไม่ตอบสนองถ้า
อืม
ทานถ้าแป้งเมื่อไหรเราจะมีอาการปวด
อันแรกข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะแล้วเมื่อกี้ได้ยินบอกว่าคุณตู่บอกว่าทานสมุนไพรสมุนไพรอะไรเหรอคะ
ก็ผมก็ไปศึกษามามัน <laughs> จะมี จะมีนะสมุนไพรคือถ้าอาจารย์หมอเขียวแล้วก็จะผมจะใช้กัญชาด้วยครับเพราะว่าผมไปศึกษาศึกษาตามข้อมูลใน YouTube เขาจะบอกว่ากัญชาสามารถช่วยรักษาโรค อ่าแพ้ภูมิตัวเองผมก็ ก็มีพอดีคืนหนึ่งมีมีฝันฝันมีคนมาบอกสมุนไพรให้ผมก็ลองเอามาใช้ดูใช้กับตุ่มที่เป็นน้ำเหลืองออกก็รู้สึกว่ามัน มันดีขึ้นจริงเพราะว่าหลังที่ว่าเอาสมุนไพรตัวนั้นมาหยอดใส่แล้วก็อาการคันมันก็หายแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราคืออาการปวดศีรษะเวียนหัวแบบบ้าหมุนปวดตับตนตัวมันก็ยังมีอยู่ครับ
และมีอาหารเสริมอย่างอื่นอีกไหมคะคุณตู่
อาหารเสริมนี่เองเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ได้ใช้แล้วครับ
ไม่ได้ใช้แล้วเนาะอ่าละโอเคสดีมากเลยเออตอนนี้นะการที่คุณตู่มีอาการนะคะปวดศีรษะเวียนหัวแล้วก็ปวด นั่นคือเป็นภาวะที่ร่างกายเราไม่สมดุล อาจารย์หมอเขียวบอกว่าการใช้พืชผักสมุนไพรค่ะคุณตู่คะ ไม่จำเป็นจะต้องหาจากที่อื่นเลย คุณตู่เอ่อไม่ว่าจะสั่งมาจากประเทศไทยหรือประเทศที่ไหนนะคะพืชผักสมุนไพรข้าวธัญพืชให้คุณตู่ ใช้ที่ประเทศลาวนั่นแหละค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆบ้าน แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวที่มีฤทธิ์ร้อนค่ะ ถามว่าทานได้ไหมทานได้ในกรณีที่หนาว
ครับ
นะคะคุณตู่ลองปรับสมดุลลองดูสมดุลของตัวเองได้เลยค่ะว่าขณะนี้คุณตู่มีอาการร้อนเยอะเกินหรือเย็นเกินแต่ถ้าฟังดูแล้วเหมือนกับจะมีอาการร้อนเกินเนาะ
ครับ
ร้อนเกินอยู่เพราะจาก ข้าวอย่างหนึ่งและอีกประเด็นหนึ่งก็คือกัญชานี่แหละค่ะ กัญชานี้จริงๆแล้วเป็นยากล่อมประสาทตัวหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเขาจะมีเป็นพิษร้อนด้วยซ้ำไป
ครับ
นะคะ เป็นพิษร้อนเพราะฉะนั้นการที่เราใส่พิษร้อนใส่ฤทธิ์ร้อนเข้าไปในร่างกายร่างกายเราไม่สมดุลแน่นอนเลยค่ะ หรือบางทีอาจจะร้อนตีกลับเป็นเย็นเย็นตีกลับเป็นร้อนมันจะพันกันไปหมดเลย คุณตู่ลองตรวจดูแล้วค่อยๆแก้นะคะค่อยๆถอนพิษร้อน ประเด็นแรกข้าวลองเปลี่ยนเป็นข้าวธรรมดาก่อนก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็กัญชาเห็นไหมคะว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะหายได้แค่แป๊บเดียวถ้าหากว่าร่างกายเราไม่สมดุลเมื่อไหร่นะคะเราก็จะป่วยขึ้นมาอีกตอนนั้นเลย
ครับ
เราจะป่วยขึ้นมาอย่างบางคนบางคนเอามาใช้เป็นยาแก้นอนหลับเป็นยาได้ทุกโรคมันไม่มีอะไรที่เราสามารถรักษาได้ทุกโรคและทุกช่วงเวลาหรอกค่ะ มันอาจจะถูกกับเราณช่วงเวลานั้นเวลานั้นเท่านั้นเองแต่เมื่อเวลาผ่านไปภาวะสมดุลของเราเปลี่ยนไป พืชหรือวัตถุเหล่านั้นก็อาจจะไม่ถูกกับเราแล้วก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นให้เราปรับเปลี่ยนตามที่ร่างกายเรารู้สึกสบายแล้วก็ได้สมดุลที่สุดค่ะ นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอาการปวดศีรษะเวียนหัวเนี่ย ดีท็อกอยู่ไหมคะตอนนี้
ก็ทำอยู่ครับก็เมื่อเมื่อก่อนทำช่วงหนึ่งก็
ทำอยู่
อ่าธุระมีธุระเยอะยุ่งๆหน่อยก็ไม่ได้ทำแต่ช่วง
อืม
ทำวันละรอบครับ
วันละรอบอ๋อตอนนี้ก็ทำวันละรอบใช่ไหมคะ
ใช่
อืมจริงๆแล้วถ้าทำวันละรอบก็ได้อยู่นะ ก็เพียงพอแล้วอาจจะปรับสมดุลเรื่องอาหารแล้วค่ะแล้วแล้วเมื่อกี้บอกว่ามีทำมียาเม็ดที่หกด้วย ยาเม็ดที่หกเนี่ยทำยังไงบ้างคะตอนนี้
คือจะจะออกกำลังกายตอนอากาศร้อนๆเพราะเพราะว่าผมเป็นคนที่เหงื่อออกค่อนข้างยากครับผมก็เลยเลือกออกออกกำลังกายตอนสี่สี่โมงเย็นเย็นตอนที่อากาศยังร้อนอยู่ก็ใส่เสื้อกันหนาวหนาๆเพื่อให้ อบให้ร่างกายร้อนและเพื่อออกกำลังกายให้เหงื่อออกมาครับ
เพื่ออะไรคะให้เหงื่อออกคิดว่า
เพื่อขับสารออกครับ
จริง จริงๆแล้วคุณตู่คะถึงแม้คุณตู่ไม่ใส่เสื้อ หนาๆร่างกายเราก็ขับความขับขับพิษร้อนออกมาอยู่แล้วอะค่ะ คุณตู่ลองใส่เสื้อที่สบายๆนะ การที่เรามันร่างกายเขาดันพิษร้อนออกมาแล้วเราไปปิดกั้นนะคะ เราไปปิดกั้น เอ่อการการที่เราปิดกั้นเนี่ยทำให้มันมันระบายพิษได้ไม่ดี นะคะลองใส่เสื้อสบายๆการที่จะระบายพิษให้เขาระบายออกไปเลยค่ะถึงแม้ว่าการออกกำลังกายนั้นในเวลาเท่าเท่ากันเหมือนกันถึงแม้ว่าคุณจะไม่เห็นเหงื่อนะคะแต่จริงๆแล้วเหงื่อออกมาปุ๊บเขาอาจจะแห้งไปเลยก็ได้ แต่คุณไม่เห็นเหงื่อไงแต่การที่เราเปิดให้ร่างกายเราเนี่ยมันมีการขับถ่ายได้ดีเสื้อผ้าที่เบาสบายปลอดโปร่งอาจจะเป็นผ้าฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณตู่จะทำให้คุณร่างกายของเรามีกำลังในการที่จะขับขับพิษขับขับของเสียออกได้อย่างดีกว่าค่ะ นะ ไม่ไม่ควรจะไปปิดกั้นให้เหงื่อออกไม่จำเป็นเลยค่ะ
ก็ <laughs> ตามความเข้าใจของผมผมต้องทำให้อากาศ
อืม
มันร้อนเพื่อให้เหลือกออกออกแล้วสารพิษออกมัน ออกมานำเหงื่อเหงื่อตอนนั้นครับ
ถึง ค่ะถึงถึงคุณจะไม่ใส่เอ่อถึงคุณจะใส่เสื้อผ้าหรือไม่ใส่เสื้อผ้าเหงื่อออกอยู่แล้วค่ะ ถ้าได้ออกกำลังกาย เหตุผลเพราะเขาถ้าหากว่าเอ่อเสื้อไอ้ที่มันโปร่งๆเบาสบายพอเหงื่อออกมาปุ๊บ
ครับ
เขาระเหยออกไงคะ เขาออกไปเลยเราจะสบายกว่า
ครับ
หลังจากนั้นสักพักหนึ่งแล้วค่อยอาจจะมาแช่มือแช่เท้าเพิ่มเติมก็ได้
ครับ
เพื่อให้เป็นเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ร่างกายมีการระบายพิษออกเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
เป็นยังไงคะคุณตู่ตอนนี้ตกลงเรื่องอาหารแล้วเรื่องอาหารนี่มีการกินอาหารเรียงตามลำดับไหมคะ
อืมไม่ได้กินครับมันจำไม่ได้เลยอะช่วงนี้เวียนหัวอะไรก็จำอะไรไม่ได้ก็ ไม่ไม่
อืม แนะนำนะน้องน้องกุ้งพี่แหม่มให้คุณตู่มาเข้าค่ายที่อุบลราชธานีเดือนเมษายนนี้เราจะมีค่ายที่อุบลวันที่เท่าไหร่แล้วนะคะจำไม่ได้ คุณตู่ลองมาเข้าค่ายสักครั้งไหมคะแล้วคุณตู่จะจำได้เลย
ก็ ก็ก็ลองลอง ลองพูดให้ผมฟังดูครับจะทำยังไงครับทำอะไรก่อนครับ
การการกินอาหารเรียงตามลำดับนะคะก็หนึ่งดื่มแล้วดื่มดื่มน้ำสมุนไพรปรับสมดุล สองผลไม้ฤทธิ์เย็น สามผักสด แล้วก็ผักลวก ส้มตำ ข้าวพร้อมกับข้าวพร้อมกับนี้ต้องไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ
ครับ
คุณตู่ยังมีอยู่บ้างไหม
ยังมีอยู่ครับ
เดี๋ยวลองตัดออกดีไหมคะ
ก็ช่วงนึงตัดออกแต่ว่ารู้สึกไม่มีแรงก็กลับมาทานใหม่แล้วก็เปลี่ยนมาออก กลับมาทาน
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากที่กินข้าวพร้อมกับแล้วเราถึงค่อยกินถั่วแล้วก็น้ำ ซุปผักน้ำต้มผัก นะคะ
ครับ
ที่สำคัญคือเคี้ยวอย่างละเอียดตอนนี้คุณตู่พอจะทราบหรือยังคะว่าทำไมถึงปวดศีรษะแล้วเวียนหัว
ครับ ไม่ทราบอะ
หนึ่งการออกกำลังกาย ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าให้เหงื่อออกเนาะไม่ต้องเร่งให้เหงื่อออกเลยเขาออกอยู่แล้วอันที่สองข้าวไรซ์เบอร์รี่ ควรจะปรับเปลี่ยนเป็นข้าวขาว นะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็อีกอันนึงเรื่องกัญชา
ครับ
เออแล้วก็เพิ่มการถอนพิษด้วยการแช่มือแช่เท้าลองดูซิ
ครับ
จำได้ไหม
ครับครับได้ครับ
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แหม่มน้องกุ้งที่ให้โอกาสนำทีมอาลิกิต
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่กุ้ง
ขอบคุณค่ะ <laughs> ที่มาให้คำแนะนำคุณตู่นะคะ จึงอยากขอเสริมนิดนึงนะน้องกุ้ง <coughs> คือว่าเท่าที่ฟังมาแล้วก็หลายๆครั้งที่คุณตู่เข้ามาถามนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เรารับเรื่องราวต่างๆที่พี่น้องได้ได้แนะนำไป การที่เราจะปฏิบัติแล้วก็จริงจังกับการปฏิบัติเนี่ย อย่างที่ท่านเคยที่อาจารย์เคยพูดนะคะว่าเราให้เวลากับตัวเองในการที่จะปฏิบัติให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าท่านจะไปเข้าค่ายหรือไม่สะดวกที่ไปเข้าค่ายก็ <coughs> มาดูแลรักษาที่บ้านนี่แหละ การให้เวลาของเราสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะเห็นผลแล้วนะ กับการที่แบบว่าถ้าเรานอนน่ะ นอนติดเตียงโดยที่แบบเราไม่มีแรงที่จะทำเลยอ่ะ ไปนอนโรงพยาบาลเนี่ย ยังไงก็ต้องต้องให้เวลาตรงนั้นใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีทางเลือก แต่ตอนนี้คุณเดินได้ คุณปฏิบัติได้ และคุณก็สามารถที่จะเข้ามาถามได้ทุกๆวันเนี่ย พออะไรที่เราสงสัยเรากลับไปทำทำแบบจริงจังนะคะ การที่เราทำจริงจังปฏิบัติได้เนี่ย มันจะเห็นผลได้กับตัวเราเองค่ะ แล้วคำถามที่คุณถามเนี่ย มันจะลบหมดเลย คือไม่ต้องมีคำถามแล้ว อยู่ที่ตัวเรานี่แหละว่าปฏิบัติได้ดีมากแค่ไหนนะคะ นั่นคือคำตอบค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอขอเสริมอีกนิดนึงอะค่ะ เมื่อสักครู่ที่คุณตู่ไม่ได้ฟังคุณเจียกอะค่ะ คุณเจียกเป็นหลายโรคมากเลยนะคะ แล้วช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ คุณเจียกก็มาถามทุกวันนะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณเจียกก็ไปเข้าค่ายอะค่ะ แล้วคุณเจียกก็หายไปปีหนึ่งอะค่ะ แล้ววันนี้อะค่ะ หลังจากที่คุณเจียกหายหายไปหนึ่งปีอะค่ะ คุณเจียกกลับเข้ามาก็มารายงานนะคะว่า เออคุณเจียกได้ไปทำยาเก้าเม็ดอะค่ะ แล้วโรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ไม่ว่าจะไปเป็นมะเร็งไวรัสตับอักเสบบีรูมาตอยด์ทั้งหมดหายหมดเลยอะค่ะ คุณเจียกบอกว่าการใช้ยาเก้าเม็ดเนี่ยค่ะ ช้าแต่ได้ผล แล้วคุณเจียกบอกว่าก็กินผักกินหญ้าเนี่ยแหละ กินผักเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็คุณเจียกบอกว่า พอทำแล้วเนี่ยค่ะ ชีวิตคุณเจียกดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ คุณตู่ลองลองลองดูนะคะ วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเนี่ยค่ะ วันเสาร์นี้ค่ะ เราจะมีค่ายที่จังหวัดอุบลนะคะ ประมาณค่ายห้าวันนะคะ แล้วก็ในในช่วงนี้ค่ะ อากาศร้อนนะคะ ลองดูนะคะว่าได้จิบน้ำเปล่าบ่อยๆหรือเปล่า เพราะว่า บางครั้งถ้าอากาศร้อนๆเนี่ย คุณตู่ไม่ไม่ไม่จิบน้ำเลยอะค่ะ มันก็ทำให้ปวดหัวได้อะค่ะ จริงๆลองลองค่อยๆสังเกตอาการดูนะคะ และสิ่งหนึ่งที่ที่เห็นนะคะ คุณตู่ลองลดความกลัวลงอะค่ะ ความกลัวว่าเราจะเป็นโรคหลายๆโรคอะค่ะ เราอย่าไปกังวลว่าเราจะเป็นโรคอะไร แต่ให้ให้เราทำให้ให้ทำไปเรื่อยๆอย่างใจเย็นนะคะ อย่างคุณเจียกเมื่อสักครู่อะค่ะ แล้วผลที่ได้ออกมาของคุณเจียกเนี่ยค่ะ ตอนนี้คือเพิ่งเคยเห็นคุณเจียกในสมัยก่อนเลยนะคะ คือหน้าตาเนี่ยจะแบบจะทุกข์มากเลยอะค่ะ แต่ตอนนี้คุณเจียกมาในลักษณะที่สดใสอะค่ะ ถ้ามีโอกาสอะค่ะ คลิปนี้แต่ไม่แน่ใจว่าจะจะตัดออกอากาศอีกอีกครั้งเมื่อไหร่อะค่ะนะคะ ยังไงก็ อยากให้คุณตู่นะคะ ลองปฏิบัตินะคะ อย่างจริงจังอะค่ะ ลองลองค่อยๆทำอะค่ะ ทีละเม็ดก็ได้อะค่ะ เม็ดไหนก็ได้ที่เราเราลองทำดูอะค่ะ นะคะ คุณตู่วันนี้ฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ครับรู้สึกสบายใจขึ้นครับ
ค่ะ นะคะ <laughs> ค่ะ แล้วแล้วฟังวันนี้เสร็จแล้วฟังพี่กุ้งแล้ว ฟังพี่แหม่มแล้วแล้วแล้วเราเราจะไปทำยังไงต่อคะ
ครับ ครับ
กลับบ้านไปวันนี้
ก็ลองไปปรับทานก็เขาลองดูแล้วก็หยุดกัญชาไม่ใช้กัญชาแล้วใช้ใช้แค่สมุนไพรลองดูครับ
ค่ะ ค่ะแล้วออกกำลังกายอย่าอย่าใส่ชุด ที่มันร้อนๆนะคะเหมือนเราเราเราร้อนๆแล้วเราไปนั่งอยู่ในเตาอบอะค่ะมันก็ยิ่งแย่ค่ะนะคะ
คุณตู่ครับนี่อยากให้คุณตู่ไปศึกษาเรียนรู้ความสมดุลร้อนเย็นของร่างกายเนี่ยใน YouTube ของอาจารย์บรรยายบ่อยๆครับเพราะว่าสังเกตดูที่คุณตู่เข้ามาถามหลายรอบนะคุณตู่ก็ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความสมดุลร้อนเย็นนะฮะเพราะที่คุณตู่เกิดอาการไม่สบายอ่ะเกิดจาก คุณตู่เข้าใจผิดว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีแต่จริงๆแล้วนะร่างกายตอนนี้คุณตู่ร้อนอยู่แล้วคุณก็คุณตู่ก็ใช้แต่ฤทธิ์ร้อนเข้าไปอย่างเดียวอ่ะ มันก็เกิดอาการไม่สบายนะครับ แต่ว่าถ้าคุณตู่เข้าใจเรื่องร้อนเย็นปั๊บเนี่ยคุณตู่ก็จะรู้ว่าโอ้ยอันนี้มันมันร้อนนะร่างกายเราร้อนอยู่เราจะใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องไปใช้เย็นแทนเนี่ยครับอยากให้คุณตู่ศึกษาเพิ่มเติมนะฮะเรื่องความสมดุลร้อนเย็นนะฮะ อืมแต่ถ้าคุณตู่มีโอกาสจริงๆแล้วน่าจะมาบ้านลาดที่อุบลได้จากลาวมาบ้านลาดนี่ก็ไม่ไกลนะ แล้วคุณตู่จะเข้าใจอ๋อเลยว่าความสมดุลร้อนเย็นเนี่ยมันจะคืออะไรบ้างครับ
ครับ
คุณตู่ไม่มีเวลาเลยเลยครับที่จะมาค่ายนะฮะ
ก็เมื่อก่อนผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์มันจะใกล้ฝั่งไทยหน่อยนะเดี๋ยวนี้ผมกลับมาที่บ้านเกิดมันจะจะห่างไกลนะแค่เดินทางจากบ้านไปหา นครหลวงเวียงจันทน์ก็หนึ่งวันเลยครับแล้วจะเดินทางต่อไทยก็ใช้เวลานานแล้วก็ช่วงนี้ก็ งานที่บ้านก็ยุ่งๆหน่อยก็ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยว่างครับ
แต่ถ้าถ้าไม่มีโอกาสมาก็ฟังจาก YouTube ได้นะฮะคุณตู่ต้องขยันฟัง
จะลอง จะลอง
YouTube บ่อยๆเปิด YouTube ของอาจารย์หมอเขียวนะฮะว่าพิมพ์ว่าสมดุลร้อนเย็นนะครับหรือกลไกการเกิดการหายของโลกก็ได้มันก็จะขึ้นมาให้เราศึกษาได้แล้วครับ เพราะอาจารย์จะบรรยายเกี่ยวกับเรื่องร้อนเย็นฟังบ่อยๆนะแล้วจะเข้าใจนะ
ครับครับ
ถ้าคุณตู่เข้าใจเรื่องสมดุลร้อนเย็นเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยคุณตู่ก็จะรู้เลยว่าอาการที่ไม่สบายเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากร้อนหรือเกิดจากเย็นคุณตู่ก็ได้หลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณตู่เข้าไปทำได้นะครับ
ครับ
ไม่งั้นคุณตู่ก็จะเจอปัญหาตลอดนะว่าร่างกายร้อนอยู่แล้วคุณคุณตู่ก็ไปใช้ฤทธิ์ร้อนอยู่นั่นน่ะมันก็ไม่สบายตลอดนะครับ
ครับ
พอสังเกตดูจากที่คุณตู่เข้ามาถามหลายรอบนะนั่นแหละเกิดจากความไม่เข้าใจเรื่องความร้อนความเย็นของร่างกายนะครับ
ครับ
คุณตู่ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ดู YouTube ได้นะครับ
ครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ ให้กำลังใจนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ